สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนพเก้าเลขเด็ดพารวยนะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นสูตรเด็ด2ตัวบนเน้นๆของฮานอยปกติ ซึ่งวันนี้เราก็มาช้านิดนึงเลยนะคะ คือช้ามากแต่ว่าอาจจะ ถ้าทุกคนกด Subscribe นะคะ ก็อาจจะได้ทันเห็นคลิปนี้กันนะคะสำหรับผลของเมื่อวานนี้ก็เป็นสูตรที่มาเลขเบิ้ลนะคะ ก็คือ 600 แล้วก็วันก่อนหน้านี้ก็คือ 855 ก็เป็นเบิ้ล2วัน มันก็เลยทำให้สูตรมีทั้งเข้ามีทั้งหลุดนะคะ แต่ว่าสำหรับวันนี้เราจะใช้สูตรเดิมก่อนนะคะในการคำนวณ ซึ่งสูตรที่1นะคะ ก็จะได้เลขเด่น 7931 สูตรที่2ได้เด่น6 9438 สูตรที่3ได้เด่น 83267 แล้วก็สูตรที่4ได้เด่น 05297 นะคะ ทั้งหมด4สูตรสำหรับเลขที่ชนนะคะ มากสุดก็คือเลข9กับเลข3 แล้วก็เลขชนรองก็มี 7 6 4 8 2 5 หลักนะคะ ต่อมาเราจะนำเลข ชนนะคะ อยากให้ทุกคนโฟกัสไปที่คงที่ก่อนนะคะ ซึ่งเมื่อวานคงที่ออก 00 ก็เข้า 0 นะคะ คงที่มีด้วยกัน 6 หลักก็คือ 6 4 8 9 2 0 คงที่เนี่ยจะต้องมาในผลลัพธ์ของในผลของ2ตัวบนนะคะ มา 1 หรือ 2 ตัวนะคะสำหรับเลขคงที่แล้วก็เลขเด่นชนนะคะ เมื่อสักครู่ที่เราให้ทุกคนดูก็คือเลข 93 มามากสุด แล้วก็เลขชนรอง 7 6 4 8 2 เราจะนำเลข ดังกล่าวนะคะ มาเทียบกับเลขคงที่ก็เทียบดูว่าเลขชนเลขเด่นเนี่ยนะคะ เลขตัวเลขไหนที่เป็นเลขคงที่ก็ปรากฏว่าจะมีเลขคงที่ด้วยกันทั้งหมด 5 หลักก็คือ 9 6 4 8 2 นะคะ ก็ดึงมาไว้แถวแรกนะคะ ต่อมา เลข 3 กับเลข 7 นะคะ ก็ไม่ใช่เลขคงที่เลยนะคะ ก็ดึงแยกออกมาแถวที่ 2 ทีนี้เลขที่มันไปชนกับเด่นมาเฉพาะ 10 หน่วยนะคะ ก็เดี๋ยวให้ทุกคนดูนิดนึงสำหรับเด่นมาเฉพาะ 10 หน่วยนะคะ ของวันที่ 27 นี้นะคะ เราอาจจะไม่ได้ลงคลิปแยกให้นะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูตรงนี้เลยนะคะว่าหลักการคำนวณเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตัวเลขที่ได้ก็คือ 7931 เดี๋ยวเราใช้ตัวเลขนี้มาเทียบนะคะ7931 ปรากฏว่าในเลขเด่นของเราไม่มี 1 นะคะ ก็จะมี 937 นะคะ ดังนั้นก็ชนแค่ 3 ตัว ทีนี้เราจะใช้เลขที่มันชนมาจับเป็น 2 ตัวบนอีกทีหนึ่งนะคะ เริ่มจาก 9 ที่ชนก็จะได้ 96 94 98 92 93 แล้วก็ 97 นะคะ ส่วนเลข 3 ก็จะได้ 36 34 38 32 แล้วก็เลข 7 นะคะ ไปประกบกับแถว ที่เป็นคงที่บนนะคะ ก็จะได้ 76 74 78 72 ทั้งหมดครบแล้วนะคะสำหรับเลขเด่น ก็ หลักการคำนวณนะคะ ก็เกิดจากสถิติแล้วก็เกิดจากสูตรที่เราได้นำมาวิเคราะห์ย้อนหลังไปหลายๆงวดนะคะ ก็เราเน้นว่าการคำนวณก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปเร็วมาเร็วนิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีค่ะ